ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกับบรรดาท่านทั้งหลายในเรื่องราวของท่านโชติกะเศรษฐีต่อ เนื้อความต่อก็มีอยู่ว่า เมื่อท่านมหาเศรษฐี ได้ซื้อผ้ากัมพลราคาหนึ่งแสน ที่เขาทำท่าเบ่งว่าผ้าของเขาราคามันมากมายเหลือเกิน เมื่อขายไม่ได้ก็จะเผาไฟเสีย ให้ท่านมหาเศรษฐีมอบผ้านั้นกับคนใช้คนใช้ก็ร้องไห้ ไว้ผ้าเนื้อหยาบแบบนี้แล้ว เป็นนั้นว่าในที่สุดท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าเอาไปไม่ใช่ไปนุ่งไปห่มนะหนู เอาไปเพื่อทำผ้าเช็ดเท้าเวลาที่เธอจะนอนนะเธอล้างเท้าในน้ำหอม แล้วผ้าผืนนี้วางไว้ข้างที่นอนเป็นเช็ดเท้า สาวใช้ก็บอกว่าถ้าเมตตาขนาดนั้นพอทำได้เจ้าค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะหยาบมันจะเลวกว่าผ้าที่มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอเช็ดเท้าได้ เป็นนั้นว่าชายทั้งหลายเหล่านั้นก็ตกใจ คิดไม่ถึง จึงได้ ไปสู่สำนักหลังจากนั้นเขาจึงได้ไปสู่สำนักขอเศรษฐี ของตนคือกลับ เห็นสภาพแบบนั้นก็กลับมาสำนวนบาลีท่านโอ้โหฟังขัดขัดเหลือเกิน ทีนี้กลับไปหาเจ้านายเมื่อเจ้านายถามเขาจึงกลับเรียนว่าถามว่าพอทั้งหลาย ตระกูลเศรษฐี ที่พวกเจ้าไปพบมาอีกนั้นมีไหม บรรดาผู้คนใช้ทั้งหลายด้านนั้นก็บอกมีขอรับนาย โอ้โหเจ้านายขอรับ สำหรับสมบัติของท่านเนี่ยที่ว่ารวยเนี่ยมันเทียบกับเขาไม่ได้หรอกขอรับ ความจริงสำนวนเมื่อวานนี้ เขาพูดอย่างนี้แล้วก็ดูบาลีไม่ทัน ดูบาลีแล้วกลับภาษาไทยมันชัดไม่ทันเลยพูดเกะกะไปหน่อย เพราะเจ้านายขอรับ ที่ว่าสมบัติที่ท่านมีเนี่ย มันไม่เท่ากับพีกหนึ่งของเศรษฐีที่ไปพบ เศรษฐีที่ไปพบคนนั้นมีทรัพย์มหาศาล มีชื่อชื่อของท่านมีนามว่า ชื่อโชติกะเศรษฐี มีสำนักอยู่ในกรุงราชคฤห์ แล้วจึงคุยถึงสมบัติในเมืองและในในบ้านของท่านโชติกะเศรษฐี ให้ฟังแล้วก็บอกให้ฟังว่าไอ้ผ้าผืนราคาหนึ่งแสนนั่นน่ะ เขาซื้อไปให้คนใช้ที่สำหรับทำความสะอาดจากเยื่อหน้าประตู อีหนูพอรับเข้าแล้วร้องไห้โฮเลย เสียใจว่าเจ้านายให้ของเลว ท่านมหาเศรษฐีได้ฟังคำบอกเล่าของคนรับใช้เหล่านั้นแล้วก็ดีใจ นี่แปลกไหมท่านมีมุทุตาจิตแสดงว่าท่านชฎิลเศรษฐีเนี่ย ท่านเป็นคนที่ทรงพรหมวิหารศีลได้ดีมาก ไม่ใช่ไปนั่งเบ่งว่าทรัพย์ของตัวมีมากนะท่านไม่ได้คิดอย่างนั้น ท่านมีความประสงค์ว่าต้องการมาใครเนาะที่มีทรัพย์สินคล้ายๆเรานี่มีหรือไม่ ท่านยังได้คิดว่าบัดนี้เราจะบวชได้แล้ว คือท่านอยากจะบวช เพราะว่าเห็นคนมีทรัพย์มากกว่าท่านถ้ามีท่านมีทรัพย์น้อยแล้วก็ท่านก็บวชไม่ได้ หมายถึงว่าถ้าเศรษฐีมีแต่ท่านคนเดียวลูกคงจะไม่ให้บวช นี่คนที่มีทรัพย์มากกว่าท่านท่านตั้งใจจะบวชท่านคิดว่าลูกคงจะยอมให้บวช ท่านจึงไปสู่สำนักของพระราชาและยังกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ข้าพระองค์มีความประสงค์จะบวชพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาก็ตรัสว่าดีแล้วท่านมหาเศรษฐีจงบวชเถิด เมื่อท่านเศรษฐีนั้นไปสู่เรือนแล้วได้เรียกบุตรทั้งหลายทั้งหมดมาแล้วก็บอก แล้วก็วางจอบที่มีด้ามไปด้วยทองคำ ตัวจอบเป็นเพชรโอ้โหนี่จะไปฟันอะไรกันนะเนี่ย ถ้าวางเผลอๆแล้วก็หมดแล้วก็คุณเลย ด้ามทำด้วยทองคำตัวจอบทำด้วยเพชร พอวางไว้ที่มือของบุตรชายคนใหญ่แล้วจึงกล่าวว่าพ่อ เจ้าจงขุดเอาลิ่มทองจากภูเขาทองที่หลังเรือนอ๋อ ให้ทองคำนี่เธอขืนขุดได้จอบธรรมดามันขุดไม่ไหวต้องใช้เพชรตัดนอแม่ เออ เราได้ได้แค่จอบกับด้ามจอบก็พอนะ ท่านยังบาวางไว้บอกกับบุตรชายคนใหญ่ว่าเจ้าจงขุดเอาลิ่มทองจากภูเขาทองที่หลังเรือน ขุดเอาตามชอบใจ เจ้าลูกชาย เจ้าลูกชายคนใหญ่คนนั้นถือเอาจอบไปแต่ไปสับภูเขาทอง เวลาที่เขาสับภูเขาทองนั้น ท่านบอกว่ามันเหมือนกับเวลาที่เขาสับที่หินดานน่ะมันไม่เข้าปั๊บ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 ไม่แตกมันไม่บิน เพราะว่าทองได้เกิดมาสำหรับคนบุคคลผู้มีบุญเท่านั้น ท่านเศรษฐีรับจอบจากมือของลูกชายคนใหญ่คนนั้นมาเห็นลูกชายฟันไม่ไหวแทะไม่ออก จึงได้ส่งให้ในมือของลูกชายคนกลาง ลูกชายคนกลางก็ล่อแบบนั้นสับทองอยู่ สับเท่าไรเท่าไรทองมันก็ไม่ออก ต่อไปท่านเศรษฐีก็ส่งจอบให้กับลูกชายคนเล็กอีรูปเดียวก็นั่นแหละ ก็เอาไม่ไหวอีก ลำดับนั้นท่านมหาเศรษฐีจึงกล่าวกับลูกชายคนเล็กว่านี่มาที่พระคุณ ลูกชายจงมาพอแล้ว ทรัพย์ประมาณเท่านี้นี่ หมายความว่าไอ้ทรัพย์ที่เขาขุดปั๊บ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 ไม่ใช่ไม่ออกเลย มันแข็งจัดมันได้คนละหน่อยละนิดละนิดละน้อยได้คนเล็กละน้อย ไม่เหมือนกับขุดดินเหนียว ก็พอทรัพย์ประมาณเท่านี้ มันก็พอแล้วแล้วยังเรียกพี่ชายทั้งสองคนมา เรียกว่าลูกเรียกลูกอีกสองคนเข้ามาคือลูกผู้เป็นพี่เนี่ย แล้วก็ เมื่อเขามาแล้วก็บอกว่าภูเขาทองลูกนี้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อพระเจ้า เขาเกิดมาเพื่อพ่อและลูกชายคนเล็กนี่หมายความลูกชายคนใหญ่ก็ดี ลูกชายคนรองก็ดี ฟันไม่ออก มาลูกลูกชายคนเล็กฟันทองออก แล้วท่านยังกล่าวว่าพวกเจ้าจงใช้สอยรวมกันกับลูกชายคนเล็กนะ นี่หมายความว่าคนสองคนไม่มีบุญพอที่ปกครองภูเขาภูเขาทอง แต่ว่าคนเล็กมีบุญพอที่ปกครองได้ฉะนั้นให้ลูกชายคนเล็กถือเป็นเจ้าของ แต่ว่าการใช้สอยและทรัพย์สินถือเป็นสหกรณ์ร่วมกัน หมายความไม่กีดไม่กันกัน แบ่งกันใช้ บรรดาลูกทั้งสองคนยังถามว่าเป็นเพราะอะไร ภูเขาทองยังได้เกิดขึ้น เอาลูกทั้งหมดเนี่ยเขาถามพร้อมกันนะมั้ง อาจจะเป็นลูกคนเดียว จะดันพูดกันเหมือนกันมันก็น่ากลัวจะไม่ถูก เออเขาเอาถ้าเขาจะถามว่าจะมีคำถามเขาว่าเพราะเหตุใดภูเขาทองจึงเกิด เพื่อบิดาและก็ลูกชายคนเล็กเท่านั้น ตอนนี้เป็นคำถามก็ตอบท่านก็ตอบว่าเป็นเหตุเพราะชฎิลเศรษฐีนี่ จึงถูกโยนลง ไปแล้วไปในน้ำแล้วเกิดขึ้นแล้วอะไรนี่เนาะ อ๋อ เขาถามว่าเพราะอะไรภูเขาทองจึงเกิดขึ้น เพื่อบิดาและลูกคนเล็กเท่านั้น แล้วก็ถามว่าเพราะอะไรชฎิลเศรษฐี จึงถูกโยนลงไปในน้ำในเวลาที่เกิดขึ้นแล้วหมายความเวลาที่เขาเกิดใหม่ๆเขาถูกจับโยนไปในน้ำมีคำแก้ว่าเพราะกรรมที่ทนตนทำแล้วนั่นเองปะโถอย่างนี้เจ๊ง ก็น่าจะตอบให้มันชัดกว่านี้นี่ตอบอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเอ้าไม่รู้เรื่องก็ ทีหลังทำยังไงต้องดูบุพกรรมกันสิ ท่านบอกเพราะกรรมที่ตนทำแล้วคือที่ชฎิลเศรษฐีเขาทำแล้ว ไอ้กรรมที่ทำแล้วเนี่ยก็ทำกันยังไงก็ดูกันต่อไป มาดูบุพกรรมของชฎิลเศรษฐี ตามเรื่องราวบุพกรรมท่านกล่าวเขาท่านกล่าวเป็นความพิสดารไว้ว่า เมื่อมหาชนกำลังสร้างเจดีย์ของพระ กัสสปสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ พระขีณาสพคือพระอรหันต์องค์หนึ่ง ขีณาสพนั่นคือพระอรหันต์ องค์หนึ่ง ท่านไปสู่เจดีย์สถานดูแลบริเวณเจดีย์ ยังถามว่าพ่อทั้งหลาย เพราะอะไรมุกทางทิศตะวันดอนเจดีย์นั้น จึงยังไม่ก่อขึ้น บรรดาประชาชนทั้งหลาย จึงได้บอกว่าทองยังไม่พอขอรับ พระขีณาสพคือพระอรหันต์องค์นั้นจึงได้กล่าวว่าฉันจะเข้าไปสู่ภายในบ้าน และจะชักชวน พวกท่านจงทำกรรมโดยเอื้อเฟื้อเถิด หมายความว่าจะไปชักชวนชาวบ้านให้ช่วยกันมาทำบุญ หาทองไม้พอสำหรับเจดีย์องค์นั้น แต่ท่านทั้งหลายจงทำด้วยความตั้งใจดีไอ้คำว่าเอื้อเฟื้อในตั้งใจดี ท่านกล่าวอย่างนั้นแล้วข้าท่านก็เข้าไปสู่ในเมือง ชักชวนมหาชนว่าพ่อแม่ทั้งหลาย ทองที่หน้ามุกข้างหนึ่งเจดีย์ของพวกเรา ยังไม่พอ ขอท่านยังรู้ทองเถิดได้ไปสู่อะไรรู้ทองเถิดเอาอีกแล้ว ขอท่านจงรู้ว่าเราเวลานี้ต้องการจะทองไปทำเจดีย์ ใครมีทองมั่งก็เอาไปก็แล้วกันไอ้สัตว์ต้นนของท่านบอกท่านขอท่านยังรู้ทองเถิด เมื่อท่านได้ไปสู่ตระกูลแห่งนายช่างทองแล้ว ฝ่ายนายช่างทองกำลังนั่งทะเลาะกับภรรยาอยู่ในขณะนั้นนี่ฟังให้ดีนะ เป็นบุพกรรมของชฎิลเศรษฐี เวลานั้นนายช่างทองกำลังนั่งทะเลาะอยู่กับเมีย นะครับ พระเถระจึงเข้าไปหาเขานี่ไปหาเวลาที่เขาทะเลาะกันนะไม่ถูกเอาอิฐขว้างกับบานก็ดีแล้วนี่ เวลาที่เขาทะเลาะกันย่องเข้าไปทำไมก็ไม่ทราบแต่ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านต้องรู้ ก็ไม่แน่นักเหมือนกัน พระอรหันต์บางท่านก็ไม่รู้ แต่ความจริงพระอรหันต์ย่อมมีมัญญาต จะต้องรู้แต่การเข้าไปของท่านต้องมีต้องมีเหตุมีผล ถ้าไม่มีเหตุมีผลท่านไม่เข้าไปพระอรหันต์ไม่ต้องการประจบใครแล้ว พระอรหันต์ท่านยังกล่าวว่าทองสำหรับทำหน้ามุก ที่พระเจดีย์ที่ท่านนั้นหลายรับไว้ว่านั้นยังไม่พอการที่ท่าน รู้ทองนั้นย่อมควรแม้ศัพท์เนี่ยไม่เลิกสักที หมายความว่าถ้าว่าท่านมีทองแล้วก็ มาช่วยกันเอามาผสมผสมเข้า แล้วก็ เอาไปรวมกันเข้ามันจะพอทำให้เป็นพอเหมาะพอดี เท่านี้เองนะ แม้ใช้ศัพท์ว่าการที่ท่านรู้ทองนั้นย่อมควร เอาสักง่ายๆก็ไม่เอา นี่ตอนที่นายช่างทอง เขากล่าวด้วยความโกรธ แม้นี่เขาโกรธเมียเขาอยู่นะ แล้วกล่าวกับความโกรธกับเมียเขาว่าท่านจงโยนพระศาสดาของท่านลงไปในน้ำเสียก็แล้วกัน นี่เขาก็กำลังทะเลาะกับลูกกับเมียเขานี่ ความจริงมันก็ไม่น่าไม่ไม่ไม่สมควรเหมือนกัน เขาโกรธอยู่แล้วนี่เวลาไปยุ่งแบบนั้นไอ้อารมณ์อารมณ์โกรธมันก็ยังมี เขายังบอกว่านี่ พระ เรื่องทองนั่นเธอน่ะอย่ายุ่งเลย จงเอาพระพุทธเจ้าของท่านโยนทิ้งน้ำไปเสียแล้วก็แล้วกัน ว่ากันภาษาภาษาไทยแท้ๆในบาลีจึงกล่าวว่าเวลานั้น ทั้งเมียนะ อ๋อเขาไม่ได้บอกกับพระหรอกโอ้โหท่านเขียนไม่ยากจริงๆเขากำลังด่าอยู่กับเมียนี่พอพระมาบอกเจ้าทองไปทำเจดีย์ สำหรับบรรจุกระดูกพระพุทธเจ้า เขาโกรธเมียอยู่แล้วเขาบอกเมียบอกเออ นี่เธอ เอาพระพุทธเจ้าของเธอนะโยนทิ้งน้ำไปซะเถอะ แต่ว่าในเวลานั้น เมียจึงได้กล่าวเขาว่าท่าน ทำกรรมอย่างสาหัสยิ่ง ท่านโกรธดิฉัน ท่านควรจะด่าฉันสิ ควรจะเฆี่ยนจะตีฉันเท่านั้น แล้วทำไมท่านจึงไปทำจองเวรจองกรรมกับพระพุทธเจ้า ทั้งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันโอ้โหนี่เมียเขาฉลาดจริงๆนะ นี่บอกเจ้าเอาจงเอาพระพุทธเจ้าของเจ้าไปโยนน้ำทิ้งเสีย นี่ก็หมายความพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่เป็นอดีตที่ล่วงแล้วมาด้วย ทั้งที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงด้วยทั้งพระพุทธเจ้าที่เป็นปัจจุบันด้วยโอ้โหเมียเขาฉลาด เนี่ยแต่มาผู้พูดนี่ยังมีความรู้สึกนึกไม่ถึงเลย คิดว่าถ้าเขาพูดว่าพระพุทธเจ้าคงจะหมายองค์ปัจจุบัน แต่ที่ไหนได้เมียนี่เป็นนักปราชญ์จริงๆว่าท่านไม่ควรจะปรามาสพระพุทธเจ้าทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันทั้งหมดเลยนี่ ไม่น่าจะทำอย่างนั้น ในเวลานั้นเองนายช่างทอง ถึงเขาก็มีความสลดใจเพราะถ้อยคำของเมียค้าน เพราะเมียพูดมีเหตุมีผล จึงได้กล่าวกับเมียว่าเพราะไม่ใช่จึงได้กล่าวกับ พระขีณาสพคือพระอรหันต์ว่าท่านเจ้าข้า ขอท่านจงอดโทษแก่กับผมเถิด แล้วก็หมอบลงแทบเท้าของพระเถระ ความจริงที่เขาพูดนั่นเขาพูดแดกดันพระมหาเถระที่เข้าไปขอทองคำจะมาทำเจดีย์ แต่ว่าคำพูดของเขานั่นดันไปด่าเอาพระพุทธเจ้าเขา ไม่ได้ด่าพระมหาเถระ เมื่อเมียเตือนก็มีความรู้สึกก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีน่ารักเหมือนกัน เมื่อผิดแล้วก็ยอมรับผิด พระเถระจึงได้กล่าวว่าโยม ฉันไม่ได้ถูกท่านด่านี่ ท่านยังไม่ได้ด่าฉัน แล้วท่านก็เวลาเมื่อกี้นี้ท่านด่าพระพุทธเจ้า ถ้าว่าท่านจะขอขมาโทษท่านก็ต้องขมาโทษต่อพระพุทธเจ้าขอให้พระพุทธเจ้าอดโทษกันแล้วกัน นั่นสิ ยุ่งแล้ว นายช่างทองก็เห็นท่าไม่ได้ความ ยิ่งกล่าวว่าท่านเจ้าขอท่านขอรับ ก็ผมจะขอโทษพระพุทธเจ้าได้ยังไง จึงจะทำให้พระพุทธเจ้าอดโทษได้ ท่านมหาเถระจึงกล่าวว่าท่านจงทำหม้อดอกไม้ทองคำสามหม้อ บรรจุเข้าไว้ภายในที่บรรจุพระบรมธาตุแล้ว จงเป็นผู้มีผ้านุ่งอันชุ่ม มีผมชุ่ม แล้วก็ไปขอก็มาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอดโทษโยม มีผ้านุ่งอันชุ่มมีผมชุ่ม นี่น่ากลัวจะต้องเอาจุ่มน้ำนะมั้ง ความหมายความว่ามีผ้าเปียกมีผมเปียกมีกายเปียกมันเย็นๆทำใจสบาย แล้วก็ไปขอเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้าเถิดนี่จำไว้ให้ดีนะ เวลาที่เราปรามาสต่อพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องทำแบบนี้นะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกแต่ไอ้หม้อทองคำสามหม้อนี่นะสิ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้ามันมีทองคำจริงๆไม่มีก็เอา หม้อที่เขาทำในโลหะหรือทำในดินถ้าปิดทองก็ใช้ได้เป็นทองคำเหมือนกัน เพราะเรารวยไม่พอ เมื่อพระท่านแนะนำแบบนั้นแล้วท่านช่างทองก็รับว่าดีแล้วขอรับ เมื่อจะทำดอกไม้ทองคำ เขาจึงเรียกบุตรชายคนใหญ่ เขามีลูกสามคน เรียกบุตรชายคนใหญ่ มาแล้วกล่าวว่า มานี่นะพ่อ ดอกไม้เหล่านี้ มามานี่สิพ่อพ่อได้กล่าว คำพูด กับพระพุทธเจ้าคือเป็นการจองเวรพระพุทธเจ้าไว้ จัดว่าเป็นเวรที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้น พ่อจะจะทำดอกไม้ทั้งหลายเหล่านี้บรรจุที่พระบรม เข้าไปบรรจุที่บรรจุพระบรมธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอดทนให้ แม้เจ้าก็จงเป็นสหายกับเราก็ทำร่วมกับพ่อ สำหรับลูกชายคนใหญ่นั้นเขาบอกว่าพ่อ ก็พ่อ จะใช้ฉันพ่อไม่ได้ใช้ฉันให้กล่าวคำที่เป็นเวรเป็นกรรมแบบนั้นนี่ หมายความว่าไอ้ถ้อยคำที่พ่อกล่าวไปเป็นการปรามาสคุณพระรัตนตรัย นี่พ่อไม่ได้บอกให้เขากล่าว เมื่อพ่อพูดคนเดียวพ่อก็ทำคนเดียวก็แล้วกันพ่ออยากไปตำหนิพระพุทธเจ้า แล้วเขาก็ไม่ยอมทำด้วย นายช่างทองจึงเรียกเรียกลูกชายคนกลางมา แล้วก็ถามอย่าพูดแบบนั้นลูกชายคนกลางบอกฉันก็ไม่เอา พ่ออยากปากเสียคนเดียวพ่อก็ทำไปก็แล้วกันฉันไม่ยอมยุ่งด้วย ไม่ทำไม่เทิมละเป็นเรื่องของพ่อนี่ นายช่างทองยังเรียกลูกชายคนเล็กมาคิดว่าธรรมดาว่ากิจที่จะเกิดขึ้นสำหรับลูกชายคนเล็กนะ เมื่อพ่อเรียกมาแล้วก็มานั่งคิดในใจ ว่าธรรมดากิจที่เกิดขึ้นกับบิดามารดา ย่อมเป็นภาระของบุตรที่ต้องช่วยนี่เขาลูกดีจริงๆนะเป็นลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณ จัดว่าเป็นลูกผู้ประเสริฐตามกิหิปฏิบัติ กิหินี่แปลฆราวาสฆราวาสคนปฏิบัติคือคนเลี้ยงบิดามารดาให้เป็นสุข ทำกิจของท่านนี่เป็นเรื่องของลูกจะต้องทำอย่างนี้ลูกดี ลูกคนเล็กนั้นดีคิดว่าธรรมดากิจการงานต่างๆที่บิดาจะต้องทำก็ถือว่าย่อมเป็นภาระของลูกที่จะต้องทำ จึงจะชื่อว่าเป็นคนรักพ่อรักแม่มีความกตัญญูรู้คุณพ่อคุณแม่ นี่พูดอย่างนี้แสดงว่าหนังสือหายไปมองไม่ทัน จึงได้พยายามช่วยทำดอกไม้ทองคำกับพ่อแล้ว นายช่างทองก็เอาหม้อ เอาหม้อดอกไม้ พอทำหม้อดอกไม้ขนาด คืบหนึ่งสามหม้อโอ้โหไม่โตเลย ทำให้เต็มทำด้วยทองแล้วไปบรรจุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีผ้านุ่งชุ่มมีผมชุ่ม ไปขอเข้ามาโทษแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อดโทษ เขาได้ผูก โยนลงไปอ๋อเขาได้ถูก ผูกโยนลงไปในน้ำในเวลาที่เกิดขึ้นมาเจ็ดครั้ง นี่หมายความว่าเพียงแค่ถ้อยคำว่าเจ้าจงเอาพระพุทธเจ้าของเจ้าโยนลงไปในน้ำนั่นแหละ เพราะกรรมที่พูดเท่านี้นะ เกิดมาแล้วเจ็ดอันตรเจ็ดครั้งเขาก็ถูกโยนลงในน้ำเจ็ดครั้ง แล้วก็ในอัตภาพของเขาที่ตั้งอยู่แล้วในที่สุด แม้ในบัดนี้ก็ถูกโยนลงไปในน้ำ เพราะผลของกรรมนั้นเหมือนกัน หมายความว่าถูกโยนมาแล้วเจ็ดครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดเกิดมาแล้วก็ถูกโยนไปในครั้ง ถูกโยนไปในน้ำเหมือนกัน สมบัติสำหรับบุตรของเขาสองคน คนใดที่ไม่ปรารถนาจะเป็นสหายหมายความบุตรลูกชายคนโตก็ดีลูกชายคนกลางก็ดี เวลาที่ทำดอกไม้ทองคำ คือไม่ยอมทำด้วย เพราะเหตุนั้นภูเขาทองคำจึงไม่เกิดสำหรับบุตรสองคนนั้นอ๋อ เห็นไหม ได้เรื่องทองคำชำแรกขึ้นอ๋อทองคำที่โผล่ขึ้นมาก็เพราะหม้อทองคำดอกไม้ทองคำนั้น แต่ลูกชายคนเล็กแต่เกิดมาสำหรับลูกชายคนเล็กเพราะว่าชื่อว่าเขาช่วยพ่อช่วยแม่ทำดอกไม้ถือว่าเป็นภารกิจร่วมกันกับบิดา โอ้ยอ่านเหนื่อยจริงๆ ในตอนนี้หัวข้อดังกล่าวว่าชฎิลเศรษฐีออกบวชได้บรรลุอรหันต์ เศรษฐีนั้นพร่ำสอนบุตรแล้วเข้าไปบวชในสำนักของพระพุทธเจ้า บรรลุอรหันต์แล้วโดยสองสามวันเท่านั้นนี่ฟังนะจำให้ดีนะนักปฏิบัติ ฟังกันเกือบตายสงสัยกันอยู่นั่นไม่ต้องไปไหนไอ้ตัวสงสัยไม่มีทางจะไป นี่ก็บวชสองสามวันก็บรรลุอรหันต์ด้วยประการฉะนี้ ต้องรีบอ่านแล้วเพราะเวลาใกล้เต็มที ท่านกล่าวว่าในสมัยอื่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเที่ยวไปบิณฑบาต พร้อมไปด้วยภิกษุห้าร้อยรูป ได้เสด็จไปสู่เรือนของบุตรชายของเศรษฐของท่านเศรษฐีนั้น บุตรทั้งหลายเหล่านั้นได้ถวายบิณฑบาตแก่บรรดาภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ตลอดเวลาครึ่งเดือน ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่าชาติละ ดูก่อนชฎิลผู้มีอายุ ก็แม้ในวันนี้ความทะยานอยากในภูเขาทองแปดสิบศอก แล้วก็ในบุตรทั้งหลายของท่านยังมีอยู่หรือหมายความความรักความปรารถนาในภูเขาทองสูงสูงกว้างยาวแปดสิบศอก และความห่วงใยอะไรในลูกของท่านทั้งหลายยังมีอยู่หรือเปล่า ท่านพระชฎิลเนี่ยกล่าวว่าท่านผู้มีอายุตัณหาหรือมานะ ตัณหาคือความอยากมานะความยึดถือ ในภูเขาทองและบุตรเหล่านั้นของผมไม่มีครับ บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นยังกล่าวว่าพระชฎิลเถระนี่พูดไม่จริง พยากรณ์ตนเป็นพระอรหันต์ นี่ เขาบอกแล้วยังว่าอีกนะ เป็นว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่พระอรหันต์ถ้าพระอรหันต์ฟังแล้วเขาไม่ค้าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับคำนั้นของบรรดาภิกษุทั้งหลายแล้ว ยังได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าตัณหาหรือมานะในหมู่ภูเขาทองและบุตรนั้นไม่มีสำหรับพระชฎิล ซึ่งเป็นลูกของเรา เรื่องนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงแสดงธรรม จึงได้ตรัสเป็นคาถาโดยย่อว่าผู้ใดละตัณหาในโลกนี้ได้แล้ว เป็นผู้ไม่มีเรือน เว้นเสียได้แล้วเราเรียกผู้นั้น ซึ่งมีตัณหาและภพอันสิ้นแล้วว่าเป็นพราหมณ์ คำว่าพราหมณ์นี่พระพุทธเจ้าหมายความว่าประเสริฐ ตอนนี้เวลาเหลือนาทีครึ่ง ก็เป็นนั้นว่าขอเตือนบรรดาท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย ที่ฟังกันอยู่เสมอได้ยินกันอยู่เสมอถึงหัวข้อแห่งการปฏิบัติ แต่ก็ยังไม่เข้าใจเวลาปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลนี่ จงอย่าห่วงใยในตนและจงอย่าตั้งใจไว้ในอื่นการปฏิบัติเรามีความมุ่งหมายโดยเฉพาะ คือมรรคผลอย่างน้อยๆก็ทำตนให้ถึงพระโสดาบัน จงพยายามจำไว้เฉพาะจุดว่าเราจะเอาจุดนี้ให้ได้หนึ่งพระโสดาบันมีอะไร ละสังโยชน์สามคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ความจริงฟังอย่างนี้ก็ยากท่านกล่าวว่าพระโสดากับสกิทาคามีเป็นผู้ทรงอธิศีล หมายถึงว่ามีศีลหนักมาในด้านศีลมีศีลบริสุทธิ์ พระอนาคามีทรงอธิจิตคือมีวิปัสสนาญาณด้วยมีฌานมั่นคงด้วย พระอรหันต์ทรงอธิปัญญามีปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถตัดตัณหาได้เด็ดขาด ตัดมานะได้เด็ดขาดคือ หมายความว่าทรงอริยสัจเต็มที่อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีเรียกว่าพระอรหันต์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพราะเวลามันเหลือน้อยเลยย่อไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้เรื่องนี้ยังไม่จบนะ เรื่องโชติกาเศรษฐีนี่ยังไม่จบแต่จบตอนบุพกรรมของชฎิล สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี